ครับวันนี้ผมเซลแท็กมิตซูนะครับได้เดินทางมาส่งรถที่ลูกค้าที่จังหวัดระยองนะครับวันนี้เราเลยแวะถ่ายวิวสวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นไททันแอทลีทนะครับตัวขับ4 4 wheel นะครับก็คือท็อปที่สุดในไททันแล้วนะครับตอนนี้ ใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ล่ะครับก็คือเราใช้เงินดาวน์แค่ 49,000 เท่านั้นครับพร้อมชุดแต่งอะไรบ้างนะครับก็คือกันชนหน้านะครับตัวอักษรไททันสปอร์ตครอบไฟหน้าครอบไฟตัดหมอก ซุ้มล้อนะครับนี่นะคะแล้วก็รองมือเปิดครับผม ฝาถังน้ำมัน นี่นะครับ แล้วนี้ครอบไฟท้ายนะครับก็จะเป็นของไททันหมดเลยนะครับผมนี่นะครับ เรามาส่งได้ทุกที่เลยนะครับ บริการด้วยใจใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับผม